มื้อนี้ก็บ่รู้เป็นอิหยังจ้า นอนตื่นขึ้นก็เป็นบ่ส่วงจ้า สิไข้ก็บ่ไข้ก็บ่แม่นพี่น้องคะ อาจสิเป็นเพราะว่าอากาศเปลี่ยนจ้า เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเด้อพี่น้องคะ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันแหน่เด้อจ้า สาวน้อยออกไปตลาดก็เลยได้ขนมจีนมาสองเข่งแบบนี้ล่ะพี่น้อง ก็เลยคิดว่าอยากกินตำขนมจีนแบบเผ็ดๆ แซ่บๆ คือสิส่วงดีแท้พี่น้อง เดี๋ยวสาวน้อยสิพาทุกคนไปเก็บผักอยู่สวนผักของแม่ย่าเด้อจ้า ตรงนี้สิเป็นบ้านแม่ย่า แล้วข้างบ้านก็สิปลูกผัก สวนผักหลายๆ อย่างเลย ผักบ้านสาวน้อยสิบ่ค่อยได้ซื้อเด้อจ้า เพราะว่าย่าเป็นคนมักปลูกผักจ้า อาจสิบ่งามจ้า เพราะว่าบ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้องคะ มีฮอดบักม่วงพร้อมจ้า สำหรับมื้อนี้สาวน้อยสิเว้าเรื่องการสร้างรายได้จากเฟซบุ๊กสู่ฟังเด้อพี่น้องคะ หลายคนทักเข้ามาสอบถามสาวน้อยว่าสาวน้อยเฮ็ดจั่งใดค่ะ 7 เดือนถึงสามารถได้ผู้ติดตามมาถึง 400,000 ได้พี่น้องคะ สาวน้อยขอบอกเลยจ้าว่าการเฮ็ดคลิปเฮ็ดช่องของเฮาเนี่ยพี่น้อง ต้องมีความชัดเจนว่าเฮาสินำเสนออิหยังออกมา มีความเป็นตัวตนของเฮาให้ได้มากที่สุดนี่ล่ะพี่น้องคะ สิเฮ็ดให้เฮาสามารถดึงผู้ติดตามมาได้แบบถาวรจ้า สาวน้อยก็ถือว่ามีความโชคดีคนหนึ่งพี่น้องคะ ที่เฮ็ดมาได้ 7 เดือน แล้วก็มีรายได้จากเฟซบุ๊กนะ 5 เดือนมาแล้ว ได้ผู้ติดตามมา 400,000 เนี่ยก็ถือว่ามีความสำเร็จนะพี่น้องคะ นี่ล่ะสาวน้อยถึงอยากออกมาบอกทุกคนว่าอดทนอดกลั้นจ้าพี่น้องคะ เสียงจากคนรอบข้างนะอาจสิเฮ็ดให้เฮาล้มเหลวได้พี่น้องคะ เขาอาจสิว่าจั่งซั้นว่าจั่งซี้ ถ้าเฮาล้มเหลวไปกับเสียงของคนรอบข้างนะ อาจสิเฮ็ดให้เฮาไปบ่ถึงเป้าหมายได้เด้อจ้าพี่น้องคะ ขอให้ทุกคนหนักแน่นจ้า เมื่อเป้าหมายมันมีอยู่แล้วพี่น้องคะ ขอแค่ความอดทนจากตัวเฮานี่ล่ะ เพื่อที่สิไปถึงจุดๆนั้นจ้า สาวน้อยเห็นมาแล้วพี่น้องคะ สำหรับผู้ใดที่ยอดวิวน้อยๆนะ หลักสิบหลักร้อยค่ะ สาวน้อยเห็นความสำเร็จของเพิ่นก็คือเบิ่งมานำกันเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้อง จนมามื้อนึงค่ะ เพิ่นขยันลงคลิป คลิปปังค่ะพี่น้องคะ จากหลักสิบหลักร้อยมาเป็นหลักหมื่นหลักแสน อันนี้ก็เกิดขึ้นจริงเลยพี่น้องคะ นั่นล่ะ สาวน้อยเลยอยากบอกเลยว่าทุกอย่างค่ะ อยู่ที่ความอดทนของเฮาอีหลีพี่น้องคะ ถ้าเฮาอดทนได้ เฮาก็สิไปถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จได้จ้า ทุกมื้อนี้สาวน้อยก็บ่เคยหยุดที่สิเรียนรู้ฝึกฝนในการพัฒนาคลิปจ้า สาวน้อยสิเฮ็ดคลิปแบบใดค่อยสิอยู่ได้แบบยั่งยืนพี่น้องคะ การทำคลิปที่มีแนวทางที่มีความชัดเจน มีความเป็นตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดนี่ล่ะจ้า เป็นคลิปที่สามารถอยู่ได้แบบยั่งยืนและก็ยืนยาวค่ะพี่น้องคะ เว้าไปหลายก็ยายห่างแล้วเด้อพี่น้องจ้า ตอนนี้ส้มตำเฮาเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ลืมบอกฮอดสูตรจ้า เบิ่งตามคลิปเอาเด้อจ้าพี่น้อง สิใส่เท่าใดก็แล้วแต่ค่ะ แล้วก็ซิมเบิ่งเอาพี่น้องคะ ถ้าแซ่บนั่นละก็คือว่ากินได้เลยจ้า สาวน้อยบ่ได้มีสูตรตายโตจ้า ตำขนมเส้นนี่ ตำเสร็จแล้วนี่ต้องฟ้าวกินเลยจ้าพี่น้องคะ เอาไว้โดนบ่ได้ เพราะว่าเส้นสิอืดแล้วก็บ่น่ากินจ้า มื้อนี้สาวน้อยขออนุญาตใช้มือเด้อจ้าพี่น้องคะ เพราะว่าใช้มือหยุมขนมเส้นนี่มันแซ่บอีหลีจ้าพี่น้องคะ กินแบบบ้านนอกเฮาเนาะจ้า เทิงสาวน้อยกินผู้เดียว เพราะว่าแบ่งไปให้แม่ย่าแล้วเนาะจ้า ได้ยินเสียงตอบรับกลับมาบอกว่าเผ็ดแฮง เผ็ดแฮงว่าซั่นพี่น้อง คือว่าสาวน้อยก็ตำเผ็ดได้รสชาติที่ว่ารสแซ่บเนาะพี่น้อง สาวน้อยอยากซื่น สุดท้ายก็คือกินบ่เบิดจ้าพี่น้องคะ เผื่อน้องไก่ไปเลยจ้า